อุ้ยมันมีแมงบ่งบ่นี่ อุ้ยสุดกับเขากันกับ <laughs> สภาพแวดล้อม สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เวลา4 โมงแลงแล้ว รู้สึกว่าแสงดาวหิวข้าวบางอย่างหลายวันนี้แสงดาวสิพาไปหน้าไปเก็บผัก ไปตำบักหุ่งไปค่ะหิวข้าวแห้ง กะหล่ำปี อุ้ยมันมีแมงบ่งบ่นี่พยานทำให้แมงบ่งคนดูเด้อนี่เด้อสุดกับเขากันกับ <laughs> สภาพแวดล้อม เกิดได้ใหญ่มากบ่เคยเอาอันนี้จักเทื่อเคยจังได๋ล่ะสูบัดนี้ย่านมีแมงบ่งมีแมงบ่งบ่นี่ ได้มาแล้วค่ะท่านผู้ชม แล้วไงเนี่ยก็หัวข่อยอีก โอ้เรามีผักกาดหินส์ด้วยนะคะเราจะเอาอุ้ยผักบุ้งก็มีพี่น้อง ขออนุญาตด้วยค่ะว่าเป็นสวนเจ้าของเด้สวนเขาเจ้า อันนี้ก็จะเป็นผักบุ้ง บุ้งกับกุ้งนาง ผักบุ้ง เธอรู้ไหมว่าเธอน่ะมีแฝดนะฮะฉันมีแฝดเหรอใช่แล้ว แฝดของเธออ่ะก็คือกุ้งนางยังไงล่ะฮะช็อกละสิ ฉันรู้สึกคันคายแล้ว ไร่ข้าวสาลีนะคะที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย อุ้ยบักทั่ว
บุเคก็อยากได้
อุ้ยเชิงไงเชิงไง เราต้องเก็บหน่วยที่มันตึงแล้วนะคะถ้าไม่ตึงเนี่ยมันจะไม่แซ่บ3 หน่วยก็น่าจะพอแล้ว อันนี้ใช่บะเขือคืนใช่ไหมคะ อ๋อไม่ใช่บะเขือคืนอ๋อน่าจะเป็นบะเขือเปาะนะคะ มันยังไม่ใหญ่ไม่ต้องเอาหลายสัก 3-4 หน่วยก็พอแล้วเอาใส่หน่อยบัด คือ มาคือข้อกัง ตอนนี้เราก็ทำการยำ มะกอ มะละกอของเราก็จะโคโลเคเล ตามจ้า แซ่บ ใส่บักโคลงไป หนัก one two three let's go โอ้พี่น้อง แซ่บบอ ยังไง ครับ ตำบักหุ่งเพียวๆ ขอจะถามได้ปะ หวานมะเขือ มะเขือหวาน เบิ่งคลิปแล้วก็สิไปลุกตำบักหุ่งนะ ขอโทษที่ทำให้อยากด้วย ผู้ใดเบิ่งคลิปแล้วก็ อาจจะฝ่าลุกไปตำบักหุ่งอันนี้ก็บ่ว่ากัน อีกจะคำหนึ่งกันเด้อตากล้องใจเย็นเด้อ ผู้ใดว่าดัดฟันแล้วสิกินบ่แซ่บแซ่บคือเก่า